ยังไม่หมดแล้ว
ยังไม่หมดเหรอเดี๋ยวหนึ่ง
ยังไม่หมดแล้วเนี่ย
ยังไม่หมดเหรอคะเนี่ย
สอง สาม
กดกิ่งกดกิ่ง
สี่ ห้า เฮ้ยทุกคนสะพายกลางไลฟ์เลยอะสะพายกลางรายการเลยอะยังขอฝากไว้นะลูกไก่ทอดหาดใหญ่ของ
แบรนด์บังลันครับ
เดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอเค
โอเค
ตื้นตันจริงๆนะลูก
เรียบร้อย
โอเค
ตื้นตันตื้นตัน
หมดไปแล้ววันนี้ดู
เอาต่อเลย
ชิมได้เหรอ
ชิมได้ค่ะ
ชิมชิม
แต่เมื่อกี้ก็กิน
ชิมดูว่าอร่อย
กิน
อยู่แล้ว
ไหมกรอบไหม
ด้วย
ขอชิมด้วย
มามาพนักงานเข้ามาลูก
โอ้ยดูเสียงดิ
ไหนดูซิ
เสียงกรอบมาก
อืม เป็นไงเป็นไงบ้างคะโค้ช
เป็นไงบ้างครับโค้ช
ไหนไหนไหนลองชิม
โอ้ยดู
อร่อยอร่อย
อืมชิม
เมื่อกี้กินแล้วแหละ
เจียวหอมเจียวก็อร่อย
ไหมชิมไหม อืมอร่อยไหม
เมื่อกี้เรากินแล้ว
โอ้ยดูเสียงดิ
อืมอืมอร่อย
โค้ชผมมีอะไรจะมาให้ดู
ค่ะอะไรอ่ะ
ค่ะ
ให้ดูดีไหมอะ
เฮ้ย
อ้าว
ความสำเร็จความ
อะไรหรอ
ความสำเร็จที่แบบโค้ชแบบ
สำเร็จ
ตั้งแต่ที่เริ่มมาเรียนมาเรียนกับโค้ชอ่ะแล้วก็แบบผลตอบรับ
อะไรอ่ะเฮ้ย
เขายังไม่ทันเปิดเลยตกใจไปเลยดีกว่า
มัน ให้ดูดีไหมอ่ะ
อะไรอ่ะ
อืม
อุ้ยจริงเหรอ
นี่คือความสำเร็จที่แบบหลังจากที่มาเรียนกับโค้ชแล้วก็
อุ้ยจริงเหรอลูก
ทำตามสูตรที่โค้ชสอน แล้วก็เนี่ยภายในไม่ถึงปีก็เก็บได้เท่านี้
อุ้ย หนึ่งแสน
หนึ่งแสน
อันนี้ที่เก็บได้หลังจากที่
เรียนกับโค้ช
อุ้ยทุกคน
หลังจากที่เรียนแล้วแบบได้สูตรที่ดีแล้วก็คือแบบ
ขนลุกแล้วก็
ตื้นตันอ่ะ
ทำตามสูตรที่โค้ชบอกมา
ฮะ
หนึ่งแสนบาทค่ะทุกคน
ตลอด แล้วก็นี่อีก
หนึ่งแสนบาท
ฮะ ฮะเฮ้ย
สองแสนค่ะทุกคน
กินอยู่ไหมอ่ะกินอยู่ไหม
อุ้ย
เอ้ยสามแล้วค่ะ สาม
เอาเอานี่ค่ะโค้ช
เอามาจากไหนวะเนี่ย เฮ้ยแล้วเราปิดกล้องแล้วเหรอถ่ายหรือยังถ่ายถ่าย
ถ่ายอยู่
เอาไว้ก่อนแล้ว
ได้ไหม
ถ่ายได้ครับถ่าย
ถ่ายได้ไหมหนึ่งสอง
พี่ขวัญต่อ
ได้ครับ
สาม
เลย
เอาไว้ก่อนแล้ว
สี่ สี่อันนี้เราถ่ายได้ใช่ไหมลูก
นี่วะถ่ายได้ครับถ่ายได้
เอาจริง
เพราะว่าเป็นความสำเร็จจริงๆไงโค้ช
อันนี้คือแอบซุ่มไว้เหรอลูก
แอบซุ่มไว้ก็คือสองคนรู้กันอยู่สองคน
อุ้ยดีใจ อุ้ย
จะไปต่อยอดทำแป้ง
อุ้ยดีใจอะลูกหนึ่งสองสามสี่ห้า
ที่เหลือให้ยาเปิดบ้างดีกว่า
อุ้ยเอายังไม่หมด
อุ้ย
ยังไม่หมดเหรอเดี๋ยวหนึ่ง
แล้ว ยังไม่หมดแล้วเนี่ย
ยังไม่หมดเหรอคะเนี่ย
สอง สาม
กดกิ่งกดกิ่ง
สี่ ห้า เฮ้ยทุกคนสะพายกลางไลฟ์เลยอะสะพายกลางรายการเลยอะยังมีอีก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอุ้ยอุ้ยสั่นจริงๆหกค่ะหกแสนลูกหกแสน
ยังมีอีกค่ะ
อุ้ย
อุ้ย
เออโอ้ย
เจ็ด อันนี้ของโค้ชใช่ไหมเนี่ย
ของของผมเอามาให้โค้ชดู
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ขอได้ไหมเก้าเฮ้ย
เก้า เฮ้ย
โอ้หนึ่งล้าน
กี่ไหม
โอ้ยสุดยอดสุดยอดซูมเข้ามาใกล้ๆดูส ลูกซูมเข้ามาซูมเข้ามาอุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
เฮ้ย วิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งวิ่ง
โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นอุ้ยดีใจด้วยนะลูก
ค่ะ
ดีใจด้วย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 
ครับ
ดีใจด้วยลุยไปพร้อมกันค่ะลุยไปพร้อมกัน
ครับ
เฮ้ยเอามาให้โค้ชดูจริงเหรอหนูไป
โหขนลุกมาก
ให้ดูจริงๆครับ
เบิกมาตอนเช้าเหรอเนี่ย
อุ้ย
ใช่ครับ
สุดยอดเลยอ่ะขายแป้งอย่างเดียวเหรอคะ
เฮ้ย
ขายแป้งอย่างเดียวก็
เก็บนานไหมอะเก็บนานไหมอะ
ตั้งแต่มาเรียนกับโค้ชเลยค่ะ
อุ้ยเรียนไปยังไม่ยังไม่ถึงหนึ่งปีป่ะคะ
ยังไม่ถึงหนึ่งปีล่าสุดเรียน
เกือบและเกือบและเกือบจะครบปี
เกือบเกือบจะครบแล้วใช่ครับตอนนั้นคือมาเรียนขาย
เดือนเดือนสิงหาใช่ไหมลูกสิงหา
น้ำอินทผลัมเนาะที่เป็น
อินทผลัมใช่ใช่แล้วก็
ต่อยอดได้หลายอย่าง
ทีเนี้ยมันมันไปต่อยอดกับแป้งไก่ทอดได้ก็คือเราขายไก่ทอดหาดใหญ่แล้วก็แบบ มีคนติดต่อมาว่าแบบทำยังไงอยากกินไก่ทอดบังลันเพราะเขาอยู่ที่ใต้ไงแล้วเราก็บอกว่า
อืม
ให้นั่งเครื่องมาก็พูดเล่นๆเนาะแต่ว่าพอพอแบบเออมีคนถามมาหลายคนแล้วก็เลยคิดกับยาว่า
อ่าอ่า อุ้ยนี่มันเงินจริงไม่ใช่กาโม่นะทุกคน
เราต้องทำเราต้องทำออนไลน์ขายแล้วทำแป้งขายออนไลน์เนี่ยปรากฏแบบ
อุ้ยครูตื่นเต้นอ่ะ
นั้นก็ได้จริง
อุ้ยวันนี้เอาผลลัพธ์มาฝากโค้ช
อุ้ยดีใจอะลูก หนูเอาไปต่อยอดนะลูกนะ
ค่ะ
เก็บไว้เก็บไว้
สั่นโค้ชสั่น
เฮ้ยแบบ
โค้ชสั่นแล้ว
เก็บไว้เก็บไว้หรือฝากไว้ที่โค้ชก่อนก็ได้
โอ้ยเซอร์ไพรส์มากเลยเราเราเราเตรียมกันนานไหมที่จะมาเซอร์ไพรส์โค้ชขนาดนี้ลูกคุยกันนานไหมเนี่ย
ๆก
คือคือตอนแรก็อะไม่ได้รู้ว่าน้องจะมาจะมาเอาเงินล้านมาให้ดูขนาดนี้
ตั้งแต่มาบ้านโค้ชวันนั้นน่ะก็เลยคิดกันว่าจะมาอีก
จริงเหรอ
ใช่
ใช่
วันนั้นอะอธิบายก่อนเนาะอันนี้เราเปิดกล้องอยู่ใช่ไหม
ใช่
อธิบายก่อนว่าก่อนหน้านี้ที่มาคือโค้ชขามีคนมาขอซื้อสูตรแล้วเป็นโรงงานใหญ่ด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่
โรงงานใหญ่ถ้าพูดออกไปนี่รู้จักทั่วประเทศเลย เราก็คิดกันอยู่เนาะว่าจะให้สูตรเขาไหมสรุปแล้วคือเราไม่ขายสูตรให้ใคร
ไม่ขายครับใช่
เขามาขอซื้อหลักล้านหลักล้านเราไม่ขายให้ใครทีนี้เราจะทำเองเพราะว่าเราอะขายอะแค่ขายเล่นๆอะได้เงินเก็บเป็นล้านแล้วอะแล้วครูไม่เคยรู้เลยว่าหนูได้เป็นล้านขนาดนี้ลูก
ใช่ใช่ <laughs>
คือแบบ
หนูไม่เคยอัปเดตให้ครูเลย
ไม่ใช่
มันไม่ใช่แค่แป้งโอ้โหมันสุดยอดมาก
ใช่
ไปไปต่อยอด
แล้ววันเรียนอะคือวันเรียนหนูมาเรียนอะไรลูก
ธุรกิจที่ ขายขายทอด
มาเรียน ขายอินทผลัมตอนนั้นใช่
น้ำอินทผลัมแล้วก็ต่อยอด
ต่อยอดไปต่อยอดได้กับทุกอย่างเลยไม่ว่าจะขายอะไร
ธุรกิจที่มีหน้าร้าน
ใช่
อืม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 โอ้จากวันนั้น
จากวันนั้นถึงวันนี้ไม่ถึงหนึ่งปีได้จับเงินล้าน
โอ้
เงินล้านปะ
ยอดอ่ะ
สุดยอดมากลูกสุดยอดมากลูก
ไปพี่
ครูยินดีด้วยนะลูกนะประสบความสำเร็จ
วิ่ง
หนู
แล้ว
สตาร์ทรถรอแล้วนะพี่
ไปละ หนูประสบความสำเร็จง่ายๆแบบนี้เพราะว่าเพราะว่าหนูเป็นคนดีเพราะหนูทำต่อเนื่อง
ขอบคุณ
หนูก็เลยมีเงินล้านอยู่ตรงนี้ครูยินดีกับความสำเร็จจริงๆลูกวันนี้ไม่คิดว่าหนูจะมากับเงินล้านขนาดนี้วันนั้นที่เข้ามาลูกเนาะเข้ามาแบบศูนย์จริงๆเริ่ม
เข้ามาจากศูนย์จริงๆเหมือนที่บอกเคยยิงโฆษณาแบบเสียเงินเปล่า
แล้วใครจะคิดว่าจะมาขายแป้งได้ขนาดนี้
ใช่
เริ่มต้นจากการขายไก่อยู่หน้าร้าน
ดีใจมากมีแบรนด์เป็นของตัวเอง
เริ่มต้นจากการขายไก่อยู่หน้าร้านจนพัฒนามาเป็นสูตรแป้งเพราะว่ามีคนถามเยอะว่าโคตรอร่อยเลยเอาแป้งอะไรมาทำเอามาทำยังไงออกมาเป็นสูตร
อืม อืม
แล้วตื้นตันตรงที่ว่ามีโรงงานเจ้าใหญ่ๆเข้ามาทาบทามขอซื้อสูตรอะหลักล้านนะลูกไม่ขาย
หลักล้านนี่แหละนี่แหละคือเป็นมันเป็นประเด็นหลักเลยที่แบบเรามีความรู้สึกว่าขนาดโรงงานใหญ่ๆอ่ะ
เออ
เขายังอยากได้แป้งเราไปอ่ะ
เออ
อยากได้สูตรนี้ไปอ่ะเราก็เลยมีความรู้สึกว่า
ทำเองดีกว่า
ทำเองดีกว่าเพราะว่า
ทำเองดีกว่าแล้วแล้วสิบสิบคนแรกที่เข้ามาเนี่ยแม่งโคตรโชคดีแหละ
ใช่
โชคดีมากเลยอะ
โชคดีมากจริงๆอืม
เออโชคดีมากเพราะว่าเราสอนจากประสบการณ์จริงที่สำเร็จมาแล้วเท่านั้นแล้วก็มีผลลัพธ์คาตามาแล้วเท่านั้นที่ให้เขาได้เห็นฉะนั้นอยู่ที่หนูจะคัดเลือกคนเอาให้ได้นะลูกสิบคนเนี่ยโค้ชจะอยู่คอย
อืม
support นะคะช่วยสอนเลยว่าทำแบบไหนแบบไหนมันได้แน่นอนมันง่าย
ใช่
ทำไมถึงบอกว่าง่ายการันตีได้แล้วเนี่ยไม่งั้นไม่ขนาดนี้หรอกลูก
ใช่
บางวันห้าพันบางวันหมื่นกว่าแต่แต่ช่วงหลังๆได้หมื่นกว่าตลอดตลอดเลยใช่ไหมใช่ไหมลูกเนาะเพราะว่าเราเรารู้สูตรวิธีการทำการตลาดแล้ว
ใช่ใช่ใช่ อืม
แล้วอีกอย่างอ่ะมันขายได้ด้วยตัวของมันเองเพราะมันอร่อยจริงๆ
อืม
ต่อให้มีการตลาดแต่ถ้าไม่อร่อยก็ไปไม่ได้ใช่ไหมแต่นี่เพราะว่ามันอร่อยคนก็เลยได้กลับมาซื้อซ้ำหนักมาก
ถูกต้อง ถามว่าแต่ละสูตรนะสูตรไก่ทอดหาดใหญ่อะมันก็มันมีสูตรที่แตกต่างกันไปนะแต่ว่าผมที่ว่าได้การันตีว่า
ค่ะ
คือไม่การันตีดีกว่าว่าคืออยากให้คุณอ่ะเหมือนที่ผมพูดไปอ่ะ อยากให้คุณลอง
อ่า
แล้วผมรับประกันว่าคุณต้องอยากกินซ้ำแน่นอน
อันนี้ถุงละร้อยห้าสิบหมักได้กี่กิโล
ร้อยห้าสิบหมักไก่ได้สิบกิโล
สิบกิโลสุดยอด
อันนี้สำหรับคนที่อยู่ทางบ้านหมายถึงว่าอยากจะทำกินกับครอบครัว ทำให้ลูกๆทานก็คือ
ก็คือไม่ต้องไม่ต้องเปิดบินเอ่อไม่ต้องเป็นตัวแทนก็กินได้ลองก่อน
ไม่ต้องเปิดบิลใช่ ใช่ ซองละสามสิบห้าบาทอันเนี้ยสามถุงร้อยหมักไก่ได้ถุงละหนึ่งกิโล
แต่สำหรับใครอยากจะเปิดบินไปขายก็ยินดีใช่ไหมลูก
ใช่มีเรื่อยๆในเพจอะทักมาขอซื้อสูตร
อืม
ขอซื้อสูตรเลยนะว่าอยากจะไปเปิดร้าน
ขอซื้อสูตรบ้าง ขอซื้อแฟรนไชส์บ้าง
แฟรนไชส์บ้างใช่
อืม
แต่ว่าเราเลือกที่แบบ ไม่ขายสูตรดีกว่าเพราะว่าบางทีเหมือนสูตรพอเราให้ไปนะเราไม่รู้ว่าแบบ
ขายแป้งดีกว่า
เออคุณจะทำเพี้ยนไหม
อืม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 
อะไรแบบเนี้ยก็เลยเหมือนถ้าเราทำแป้งขึ้นมาตัวหนึ่งอ่ะเรารับประกันเลยว่าแบบรสชาติไม่เพี้ยนแน่นอน
อื มโอเคทุกคนคะเอาฝากเพจหน่อยลูก
เพจบังลันไก่ทอดหาดใหญ่นะครับอ่าสามารถเข้าไปดูข้อมูลย้อนหลังแล้วก็ไปดูว่าแบบ
ย้อนหลังด้วย
ร้านเราขายขายดีไหม
ขายที่ไหนบ้างเนาะ
ใช่ขายที่ไหนบ้าง
มีคำติชมของลูกค้า
มีคำติชมส่วนใหญ่ลูกค้าจะชมนะในเพจอ่ะ
เหรอโอ้ส่วนใหญ่ลูกค้าจะชมไม่มีคำติเลย
ครับ เป็นลูกค้าจริง
ลูกค้าจริงนะคะไม่มีคำว่าหน้าม้านะคะโอเคเอาฝากเพจฝากเบอร์อีกทีนึงลูก
ใช่ ไม่ <laughs> เอ่อเพจบังลันไก่ทอดหาดใหญ่นะครับ โทรศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์สี่หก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 หนึ่ง
โอเคค่ะแล้วพบกันที่ความสำเร็จค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
Must be you baby, like in the fantasy, keep me loving you, baby. You say you love me, I say no, no, no.